สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ZAAB Today นะคะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมายเหมือนเช่นเคยนะฮะพูดคุยกับเราได้นะครับทางแฟนเพจ
ค่ะ
เก้า เอ็ม คอท นะจ๊ะ
ข่าวแรกวันนี้นะคะ อยากจะพูดถึงเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ
อืม
เพราะว่าตอนนี้อิทธิพลจากพายุบัวลอย
น่ากลัวจัง
น่ากลัวมากพี่ก๊อฟ้ส่งผลกระทบหลายพื้นที่จริงๆ
โอ
คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนสภาพอากาศเป็นยังไงลองแลกเปลี่ยนกันดูนะคะ
เม้นมาบอกเราหน่อยนะครับที่บ้านเอ่อเจอปัญหาขนาดไหนเผื่อว่าต้องการความช่วยเหลือแบบเร่งด่วน
อืม ค่ะ อื
เดี๋ยวให้ทีมงานลองโฟกัสดูหน่อยนะฮะเผื่อขอเข้ามาแล้วเราก็ประกาศให้ในรายการเลยแล้วกันเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าเนี้ยเห็นเอ่อมีขอความช่วยเหลือไปทางขออนุญาตกล่าวถึงคือเพจอีจัน
ม ค่ะ นะคะ อื
ที่อุตรดิตถ์อ่ะเขาบอกโหน้ำท่วมแบบสูงมากอยู่กับ่คุณคุณแม่หรือคุณยายอายุเยอะมากทางเพจอีจันเขาก็รีบไปช่วยเลย
มๆ ค่ะ ใช ค่ะ อืมเราก็อยากจะเป็นสื่อกลางเนาะที่จะให้ความช่วยเหลือไป
เนี่ยเนี่ยคือมันมีความเร่งด่วนไง อืม ฮะ
อ่ะหลายพื้นที่อย่างที่พี่ก๊อฟบอก แต่ว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้ามืดของวันนี้ประมาณสักตีสี่ค่ะ
ครับ
เป็นน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะคะ เป็นอิทธิพลจากพายุบัวลอย
อืม
ดูน้ำนะคะ
โอ้โหสีน้ำ
ตลอดทั้งคืนค่ะ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก ในอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ความเสียหายที่รุนแรงที่สุดก็คือคอสะพานบ้านศพหานนะคะ ถูกกระแสน้ำป่าจากลำน้ำแม่หานบ้านศพหานหมู่สอง เนี่ยคุณผู้ชมคะคือเหมือนสะพานมันขาด
โอ
น้ำซัด
้ ฮะ
สะพานขาดเลยทำให้เส้นทางหลักที่เชื่อมต่อถูกตัดขาดไปด้วยเนี่ยคุณผู้ชมดูค่ะ
คือไปก็ไม่ได้มาก็ไม่ได้เอาอย่างนี้แหละเนาะ
ใช่ มันไปไม่ได้เลย
มันเป็นทางหลักของเขาอะ
รถไปมาไม่ได้โดยเฉพาะหน้าโรงเรียนศพหานนะคะ
ครับ
โอ้โห คนเดือดร้อนกันหนักมากโอ้ถ้าเป็นเราอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนาะ
จริงไม่รู้ทำยังไง
จะเข้าจะออกไม่ได้เลย แล้วน้ำยังไหลเชี่ยวแบบนี้
โหแรงมากอะ
อืม แม่น้ำยวมค่ะ บริเวณสะพานวัดจองคำสถานีเตือนภัยที่บ้านหนองป่าแขมอำเภอแม่สะเรียง รายงานระดับน้ำค่ะ
ครับ
ตอนหกโมงครึ่งเช้าวันนี้อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมิวมิวมิว
นี่
อุ้ย
คืออันตรายมากจริงๆนะคะ คือน้ำมันเชี่ยวมาก
โอ้ย
น้ำท่วมเนี่ยสี่เมตรหกสิบเซนติเมตร
โอ้ย
ระดับน้ำที่เขาวัดได้นะสี่เมตรหกสิบเซนติเมตร วัดที่สะพานวัดจองคำนะคะ เป็นสถานีเตือนภัยบ้านหนองป่าแขม
ครับ
เตือนสีแดงเลยนะคะ ชาวบ้านบอกเลยว่านี่คือน้ำท่วมใหญ่ที่รุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ขนของไม่ทัน คือต้องยอมปล่อยให้ลอยไปตามน้ำอ่ะพี่ก๊อฟ
อืมเอาเอาชีวิตไว้ก่อนนะเนาะ
คว้าไม่ทัน จริงๆ บ้านเรือนประชาชนค่ะ หลายสิบหลัง และเหมือนกันสะพานขาด สัญจรไปมาไม่ได้เลย
โอ้โห
ดู
พังราบอะต้องใช้คำนี้นะ
นี่ โอ้โห
นี่ละพี่คนเมื่อกี้ที่ไปกับน้ำอ่ะเขายังไงอ่ะ
ลอยไปเลยอ่ะ
ช่วยทันไหมอ่ะ
อืม
โอ้โหน้ำมันแรงจังเลยอ่ะ
น้ำเชี่ยว สีน้ำคือแบบน้ำป่า
ขอให้ปลอดภัยนะคนเมื่อกี้ขอให้ปลอดภัยนะ
อืม คุณผู้ชมคะ
ครับ
คือเราก็เลยตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะคะ ว่าเอ๊ะพายุบัวลอยเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับบ้านเราอีกนานแค่ไหนจะรุนแรงขนาดไหน
อืม
ข้อมูลช่วงเช้าวันนี้ เก้าโมงเช้านะคะ
ครับ
พายุบัวลอยอ่อนกำลังลงกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมที่ประเทศเมียนมา อยู่ทางด้านทิศเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย อยู่ทางด้านทิศเหนือห่างออกไปประมาณ แปดสิบ กิโลนะคะกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก ภาคเหนือตอนบนอาจจะมีฝนตกหนักค่ะ เชียงราย เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะ เช้าวันนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาก็จะไปสำรวจความเสียหายในหลายหมู่บ้าน เพื่อไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในครั้งนี้ค่ะ ดูภาพไปโหถ้ามีภาพเรื่อยๆเพลย์ต่อเนื่องได้เลยนะคะ เราอยากให้เห็นถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นและความเสียหายที่เกิดขึ้น
อืม ใช่ใช่ โอ้โหดูสิ
อืม โอ้โห
เดือดร้อนเป็นวงกว้างอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เป็นห่วงคนในพื้นที่นะคะ
ใช่ฮะ
อืม อย่างที่บอกแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยก็ต้องเอาความปลอดภัยของตัวเองเอาไว้ก่อน
อืม
ทรัพย์สินบางอย่างถ้ามันไม่ทันก็ก็ไม่ทันจริงๆ เนี่ยไปยืนถึงเอวน้ำอ่ะ อืม ขนของกันไม่ทัน
ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ
ค่ะ
อือหือ
โอ้ อ่ะ
โหหนักจังเลย
เป็นกำลังใจนะคะ
พาไปต่อนะครับที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีฮะเมื่อวานนี้เวลาประมาณสักบ่ายโมงครึ่งนะครับก็มีคนเอารถเนี่ยไปล้าง
อืม
ที่คาแคร์แห่งหนึ่ง
ค่ะ
เขาบอกเขาก็มาล้างเป็นประจำนะแต่ว่าวันนี้ตอนที่มาล้างเนี่ยปรากฏว่าคนที่มีหน้าที่ขับรถขึ้นไปบนแท่นอ่ะ
อืม
คือคือไอ้ร้านล้างรถบางแห่งเขาจะมีล้างใต้ท้องรถอ่ะ
อ่ะค่ะ
มันต้องขึ้นไปบนแท่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเนี่ยฮะเขาบอกว่าวันนี้ไอ้คนที่ขับขึ้นไปบนแท่นอ่ะเอ๊ะหน้าใหม่
ค่ะ อืม
ไม่ใช่หน้าเดิม
ค่ะ
หลังจากนั้นฮะเกิดเหตุน่าตกใจครับคนที่ขึ้นไปขับรถคันนี้ครับไม่รู้ขับยังไงแหละเออไอ้รถเนี่ยฮะมันมันหล่นจากแท่น
อ้าว
แล้วอารามตกใจก็ไปเหยียบคันเร่ง
อ้าว
ด้านหน้ารถมีคนคอยโบกว่าตรงหน่อยซ้ายหน่อยขวาหน่อย
อืม
รถมันก็เลยพุ่งไปชนคนนั้นอีก
โอ๊ย
ลองชมภาพครับ
เร็วเร็วกู้ภัย
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วช่วยหน่อยช่วยดึงหน่อย เร็วเร็ว อุ้ยเราจะมาซื้อของเห็นพอดี เอาที่ยันมาก่อน อุ้ยเขาก็ร้องอ่ะเนาะเพื่อนเขาเนาะเพื่อนเขาเพื่อนเขาสงสารเพื่อนเขาแต่ตายแล้วแหละ ใช่ อัดอ่ะเนาะ มันอัดไง
เนี่ยคุณผู้ชมครับอันนี้ภาพตอนที่กำลังพยายามจะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะฮะเขาก็พยายามที่จะช่วยกันมีกู้ภัยกับชาวบ้าน ช่วยกันใช้แรงคนนี่แหละยกรถขึ้นมา
อื
เพราะรถมันหล่นจากแท่นไป
ม โอ๊ย
อันนี้ในภาพ เนี่ยฮะคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะฮะ เบื้องต้นเขาบอกว่าบาดเจ็บที่ขา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับทางสภ.บ้านบึงเขาก็ได้รับแจ้งเหตุมาว่ามีคาแคร์แห่งหนึ่งนะเออมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ก็รีบไปเลยครับไปถึงปุ๊บก็พบกับนายซูทูเอา เป็นชาวพม่าฮะ ได้รับบาดเจ็บสาหัส เนื่องจากว่ารถกระบะคันนี้เนี่ยนะคันนี้เนี่ยนะฮะสีบรอนซ์เนี่ยทะเบียนกรุงเทพเนี่ยฮะ พุ่งเข้าไปชน คนที่ได้รับบาดเจ็บก็ร้องด้วยความเจ็บปวด กู้ภัยก็รีบนำไปส่งนะฮะที่โรงพยาบาลบ้านบึง ส่วนคนขับนะครับชื่อว่านายซอ นายซอเนี่ย ก็คือแบบตกใจอ่ะเขาก็ได้แต่พูดเขาเสียใจไม่ตั้งใจจับใจความได้ประมาณนี้นะฮะพอถามเจ้าของรถกระบะเขาก็บอกว่าเนี่ยปกติมาล้างประจำเลยนะแต่คนที่นำรถขึ้นแท่นเนี่ยมันเป็นคนอื่น
อืม
สงสัยวันนั้นไม่อยู่หรือยังไงไม่รู้ล่ะ
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นคนนี้ต้องขับขึ้นไปแทน
อ๋อ
เนี่ยนะฮะเดี๋ยวตำรวจเขาก็ต้องสอบสวนผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดว่าเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ค่ะ
ประมาทหรือยังไงเพราะว่ามันต้องหาสาเหตุให้เจอ
ค่ะ อื
เนี่ยไอ้แท่นพวกเนี้ยขึ้นไปเนี่ยเขาก็มีไว้ให้แบบเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างบางคนอยากจะล้างใต้ท้องรถเขาก็จะเอาสายยงสายยางก้มลงไปไปชงไปฉีด
ม เป็นพนักงานใหม่เหรอ?
สงสัยละมั้ง เขาก็ไม่ได้ยืนยันมานะฮะ
ยังไม่คล่องไม่คุ้น
อืม
โอ้ แต่สงสารคนเจ็บเนาะ
จริง
ถูกชนแล้วอัดเข้าไป
น่าจะเป็นเพื่อนกันอะ
อืม
เนาะเพราะว่าคนขับชื่อซอใช่ไหม คนที่เจ็บชื่อซูทูเอาน่าจะเป็นชาวพม่าทั้งคู่
ค่ะ
น่าจะเป็นเพื่อนกันเพิ่งมาทำงานเดาว่านะ
อืม อื
เดาว่า
ม ๆ
เพราะว่าลูกค้าประจำเขาบอกไม่ไม่เคยเห็น
ค่ะ
อืม
โอ้ บางทีเหตุการณ์มันไม่คาดคิดอะเนาะ
ใช่
พนักงานที่จะมาทำงานในลักษณะแบบนี้ ก็ต้องฝึกให้เชี่ยวชาญ
สำคัญ
สำคัญมาก
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเวลาเอารถไปล้างเนี่ยถ้าหากว่ามันต้องมีแท่นมีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนขับขึ้นไปเอง
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่อยแบบให้เขาจัดการเรียบร้อยพอเสร็จก็มาตามเราเดี๋ยวเราถอยลงเอง
ค่ะ เพราะบางทีพนักงานมือใหม่ แล้วรถที่ไม่คุ้นมือ
ใช่
เราไม่รู้จังหวะการเหยียบเบรก เหยียบคันเร่ง ต้องเหยียบเบา เหยียบหนักขนาดไหน
มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
แต่ละคันมันไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วรถรุ่นใหม่เนี่ยอุ้ยระบบมันบางทีคนมาเจองงนะ
อืม ใช่
เอ่ออย่างเกียร์เนี่ยสมัยก่อนเราจะชินกับเป็นเกียร์เขาเรียกว่าเกียร์กระปุก
ค่ะ
ใช่ไหม ในนี้บางคันมีเกียร์มาอยู่ตรงพวงพวงมาลัย
อาเกียร์มือตรงนี้ ใช่
รถที่ผมขับนี่ใช้หมุนแล้วนะ
อะไรเกียร์เป็นหมุนเหรอคะ?
โอ้ เกียร์เป็นหมุน
อา
เออขับเองก็ดีดีสุด
ใช่ เราจะคุ้นมือหน่อยเนาะอืม
ใช่
อะ
เอาฝากไว้นะฮะ
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้เหมือนกันนะคะ หลายคนก็เคยบ่น ๆ แหละว่าตามหน้าโรงเรียนก็มักจะมีรถของพ่อแม่ผู้ปกครองไปส่งลูกหลาน
อืม
หรือไปรับลูกหลานแล้วจอดแช่
ครับ อืมอืม
มันก็อาจจะทำให้การจราจรติดขัด ส่งผลกระทบต่อคนที่ใช้รถใช้ถนนในเส้นทางตรงนั้น
ถูกต้อง
มีเสียงบ่นอยู่บ่อยๆ
ครับ
เหตุการณ์นี้เป็นผู้ปกครองไปรับลูกที่หน้าโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งในคลิปมันเห็นป้ายโรงเรียนชัดเจน <laughs> มันจะรู้ว่าโรงเรียนอะไร
หรอ
แถวแถวถนนสามเสนนะคะ
ฮะ
ปรากฏว่าจอดในที่ที่ห้ามจอด ตำรวจจราจรก็เลยมาล็อกล้อ
ขาวแดง
ใช่ผู้ปกครองเขาโกรธ
อ่า ครับ
ว่ามาล็อกล้อเขาทำไม เขาจอดแป๊บเดียวเองแค่ห้านาที ถ้าไม่ล็อกล้อเขาก็ไปตั้งนานแล้วรถก็ไม่ติดหรอกประมาณนี้
อ๋อฮะอ๋อฮะ
แต่ตำรวจจราจรบอกว่าตำรวจจราจรก็ปฏิบัติตามกฎจราจรทำตามหน้าที่
อ่ะถูกต้อง
ถ้าไม่ดำเนินการตำรวจก็ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เขาก็ผิดนะ
ใช่
แต่ผู้ปกครองคนนี้หัวร้อนถึงขั้นไหนรู้ไหมคะ ไปดูว่าเขาทำอะไรกับรถของตำรวจจราจร
ครับ โอ้โฮมิ้วเขา
นี่แหละค่ะ
เขาผลักรถมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่
ของตำรวจใช่ไหม?
ของตำรวจค่ะ
อ๋อ
ผลักรถจักรยานยนต์ของตำรวจล้มเลย
ครับ เออ
แล้วก็โวยวายโวยวายไม่ยอมหยุดอ้างว่าจอดแค่ห้านาทีเองทำไมต้องล็อกล้อถ้าปล่อยไป
โอ้โฮ เนี่ย
ถ้าปล่อยไปเขาก็ไปตั้งนานแล้วแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าลูก
อ๋อ นี่ลูกเมื่อกี้เนี่ยแวบ ๆ อะ โอ้ ตัวเล็กอยู่เลยลูกเอ๊ย แล้วต้องมาเห็นแบบเนี้ยเหรอ?
ต่อหน้า เด็กนักเรียนคนอื่นที่เขาก็ตกอกตกใจยืนออกันอยู่หน้าโรงเรียนเดินผ่านไปผ่านมาเด็กหันมามองกันเต็มเลย
โอ๊ย
นี่คือพฤติกรรมของผู้ปกครองที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ครับ ใช่
เด็กเห็นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงลูกตัวเองเห็นจะรู้สึกยังไงพี่ก๊อฟ
อืม อืม
แล้ววันหลังลูกต้องไปโรงเรียนจะทำยังไงอะ
ถูก เพื่อนก็จะมาพูดเนาะ
อ๋อ
โอ
นี่แหละค่ะ
้
เหตุการณ์นี้นะคะเมื่อ ยี่สิบหก กันยายนค่ะเพจเรารักด่านตรวจโพสต์เอาไว้นะคะโพสต์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความบอกว่าจอดรถรับลูกห้านาทีโดนล็อกล้อเดือดจัดผลักรถตำรวจคืน
โอ้
ก็ในคลิปเห็นป้ายชื่อโรงเรียนชัดเจนแหละทีนี้ตำรวจบอกว่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
อืม ครับ
ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่เนื่องจากว่าผู้ปกครองคนนี้จอดรถในที่ห้ามจอดนะดูค่าขอบทางบริเวณทางเท้ามันก็ขาวแดงเหมือนที่พี่ก๊อฟบอก
คือ ห้า นาทีมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดีไง
อื
ใช่ไหม หนึ่งนาทีก็ผิดกฎหมาย
ม ผู้ปกครองเขาเถียงนะ
ครับ
ตำรวจบอกเป็นหน้าที่ผมใช่ไหมที่ต้องดำเนินการผู้ปกครองบอกว่าหน้าที่คุณอ่ะเข้าใจแต่ผมอ่ะพลเมืองแต่เขาไม่ได้พูดคุณผม
อา
หยาบๆคล้ายๆขึ้นมึงขึ้นกู
โอ้ๆ
อย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ด่าหยาบด่าแรง
ๆ ๆ ครับ
สุดท้ายคลิปมันก็ตัดไปถามว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้
ครับ
เราตามเรื่องนี้ให้ล่าสุดเมื่อวานก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเขาได้จับกุมผู้ปกครองรายนี้ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายเรียบร้อย
อ้าว
คือทางตำรวจเขาชี้แจงให้ฟังก่อนว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไง
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางวัน ยี่สิบหก กันยายนตำรวจจราจรสน.สามเสนเขาก็ไปอำนวยความสะดวกดูเรื่องการจราจรให้หน้าโรงเรียนนะคะพี่ก๊อฟรถคันนี้มาจอดหน้าโรงเรียนมาหยุดในพื้นที่ที่เขาห้ามหยุดห้ามจอดมันมีสัญญาณมีป้ายบอกชัดเจนตำรวจจราจรเขาเห็นเขาไปเตือนก่อนนะคะ
อืม อ๋อ เหรอ
เขาเตือนก่อนแล้ว
อ้อ
ตำรวจยืนยันว่าไปเตือนว่าให้ย้ายรถออกจากตรงนี้แต่ผู้ปกครองรายนี้ไม่ยอมย้าย
ครับ
ไม่ยอมเคลื่อนออกไป
อืม
แล้วด่าตำรวจจราจรและผลักรถจักรยานยนต์ของตำรวจจราจรจนล้มลงได้รับความเสียหายตามที่เห็นในคลิป ตำรวจจราจรเลยควบคุมตัวเจ้าของรถคันนี้เลยค่ะ
อ๋อ
ควบคุมตัวผู้ปกครองรายนี้ที่มีพฤติกรรมผิดกฎหมาย นี่
คือเตือนแล้วน่ะ
ใช
เอ่อ ถ้าไม่เตือนก็ยังแบบ อะ
ยังพอให้ถกเถียงเนาะอันนี้มันไม่มีอะไรจะไปเถียงกับเจ้าหน้าที่เลยนะเจ้าหน้าที่เตือนแล้วค่ะไม่ใช่อยู่ดีไปล็อกล้อเลยเตือนว่าอ่ะคุณเคลื่อนนะ
อืมๆ ๆๆ อื ม
จอดตรงนี้ไม่ได้ไม่ยอมไปแถมด่าเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
จับกุมในข้อหาขาดต่อภาษีด้วยค่ะ
อะ ฮะ
<laughs> รถขาดต่อภาษี
อ้าว เหรอ
ขาดต่อภาษีประจำปีและจอดรถกีดขวางการจราจรนะคะส่งตำรวจสน.สามเสนปรับตามกฎหมายนะคะ
อืม
เขาก็รับสารภาพค่ะแล้วก็นำตัวส่งฟ้องเป็นคดีอาญาเรื่องของการ มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
อาๆครับ
ด่าทอเจ้าหน้าที่ด้วยอ่ะ สุดท้ายนะคะฟ้องไปที่ศาลแขวงดุสิตศาลมีคำพิพากษาลงโทษออกมา กรณีนี้ความผิดนี้คุณผู้ชมดูเป็นอุทาหรณ์เอาไว้นะคะศาลพิพากษาออกมาแล้วว่าเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด สามร้อยห้าสิบแปด สามร้อยหกสิบแปดความผิดฐานขัดคำสั่งเจ้าพนักงานและทำให้เสียทรัพย์
โอ้โฮ
ก็เจ้าพนักงานเขาบอกแล้วให้คุณเคลื่อนย้ายรถเขาเตือนก่อนคุณไม่ทำ
อืม
คุณไปผลักรถเขาได้รับความเสียหายอันนี้คือทำให้เสียทรัพย์
ครับ
จำคุกสองเดือนปรับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแต่โทษจำคุกให้รอลงอาญาเอาไว้ก่อนหนึ่งปีและให้ชดใช้ค่าเสียหาย
อืม
หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
สรุปว่าโดนไป สองหมื่นสอง
อืม
โอ้
คุ้มไหมคะ
ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย
จอดรถรับลูก ถ้าเคลื่อนไปตามที่เจ้าหน้าที่บอกขยับรถออกไปหน่อย
ครับ
ก็จบละทำตามที่เจ้าหน้าที่บอก
อืม แหม แต่เอาจริงก็หลายพื้นที่เป็นแบบนี้นะ หน้าโรงเรียนเนี่ย
หน้าโรงเรียนใช่ค่ะ
หน้าโรงเรียนเป็นแบบนี้จริง
ช่วงเข้าเรียนช่วงเลิกเรียนอย่างเงี้ยโอ้โหรถติดแบบ
ๆจริง ๆ แล้วทำ อืม แหม พูดยังไงดีอะ
มิวเห็นคนไปคอมเมนต์นะพี่กอฟมิวเข้าไปดูคลิปนี้ใช่ป่ะแล้วคนก็ไปคอมเมนต์บอกว่าเออมันเกิดขึ้นบ่อยแล้วบางทีผู้ปกครองอ่ะไปส่งนักเรียนไปโรงเรียนส่งลูกหลานอ่ะ
เออ อืม
โอ้โหกว่าลูกจะเข้าโรงเรียนได้ทั้งกอดทั้งหอมทั้งล่ำลาลูกจ่นเขาบอกลูกไปเรียนนะไม่ได้ไปทำอะไร
ใช่ ใช ใช่
<laughs> คือแบบใช้เวลานานมากกับการไปส่งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วบางโรงเรียนนะ แบบว่าตึกอาคารจอดรถก็ไม่มีนะ
ใช่
ใช้เป็นแบบผู้ปกครองไปจอดตรงแบบเหมือนแบบเป็นทางเข้าอะ
ค่ะ
ก็แล้วอย่างที่มิ้วบอกกว่าจะลงกว่าจะอะไรกัน รถมันก็ติดข้างหลังเต็มไปหมด
เข้าใจ เข้าใจความรักลูกนะคะเราเข้าใจแต่บางทีมันก็ต้องให้เหมาะให้สมเนาะ
อืม อืม
<laughs>
เออ เอาไปดู ตูบ
ค่ะ
ยอดสายสืบ
ค่ะ
เออ มีคนบอกว่าสงสัยตูบเขาจะปลอมตัวมา
ต้องติดยศให้เขาสักหน่อย <laughs>
เออหลังๆนี่ตูบเขาแบบมักจะทำเรื่องเซอร์ไพรส์บ่อยนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตูบได้เงินเดือนใช่ไหมจากปั๊มน้ำมัน
ใช่ไปเป็นพนักงานปั๊ม
อ้า เออทำงานดีมากนะเออนี่ล่าสุดฮะตูบเนี่ยฮะแสนรู้ครับเขาไปคาบถุงดำมาแล้วก็มาหน้าออฟฟิศแห่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็คาบเล่นแกะไปแกะมา จะให้คนมาเห็นแหละ
ค่ะ
สุดท้ายพนักงานในออฟฟิศมาจะเก็บไง
อืม
เคลียร์ไปเฮ้ย นี่มันถุงอะไรเนี่ย ทำไมมันเป็นเม็ดเม็ด
ค่ะ
ไปเจอยาบ้า
โอ้โฮ
เกือบหนึ่งร้อยเม็ด ตูบยอดนักสืบไปดูครับ
ค่ะ
นี่ถุงนะ นี่ฮะเนี่ยฮะมีภาพอยู่เหรอครับนี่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 ตำรวจมามาเคลียร์
อื ม
เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งฮะตำรวจสภ.เมืองชลบุรีนะครับก็ได้รับแจ้งจากประชาชนฮะว่ามีนี่น้องตูบ
โอ้ น่ารัก
เขาไปคาบถุงดำมา เอามาแทะเล่นหน้าบริษัทแห่งหนึ่งอยู่พื้นที่หมู่สามอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับภายในไอ้ไอ้ถุงดำเนี่ยไปเจอนี่ครับ ถุงบรรจุยาบ้า เกือบหนึ่งร้อยเม็ด นะ สุนัขตัวนี้พนักงานเล่าว่าเขาชอบ ไปคาบนู่นคาบนี่คาบนั่น
<chuckles> เหรอคะ <laughs>
<laughs> เอามาตรวจให้
ค่ะ
เอามาตรวจให้แล้วก็เอามาวางไว้หน้าออฟฟิศแบบนี้แหละ เนี่ยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยคนที่เขาจะไปเก็บอ่ะเขาก็ตาดีไง
ค่ะ
เขาก็เอ๊ะอะไรเม็ดเม็ดนะคิดไปคิดมาเฮ้ย หรือยาบ้าก็ยังคิดได้นะ
ค่ะ
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจฮะตำรวจก็รีบมาดูเลยนะครับก็เนี่ยฮะก็บันทึกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวต้อง ตามดูแหละว่าไอ้ยานี่มันมาจากไหน
อืม
ไปคาบมาบริเวณใดแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดว่าใครนะเอามาทิ้ง
ค่ะ อืม
ก็ต้องเจอตัวแหละ
ค่ะ
ถูกไหม เนี่ยห
เจ้าตูบเคยไปฝึกเป็นสุนัขตำรวจ
ู
อะไรอย่างงี้มาก่อนเปล่า <laughs> เคนาย
เคนายเหรอ
เปล่า?
แต่เอาอีกนะมุมหนึ่งนะ แอบกลัว
กลัวเขากินเข้าไปเนาะ
โอ้โห
อืม
ไม่อยากจะคิดเลยถ้าหากว่าโดนสักเม็ดหนึ่งเนี่ยหมามันรับไม่ไหวหรอก
ใช่
อืม
โอ้แต่เขาฉลาดจังเลยนะคะ
จริงจริงจริง
อืม
เนี่ยฮะก็เดี๋ยวตามดูน่าจะตามตัวได้แหละผมว่าไม่ยากหรอก
ค่ะ เออ ฉลาดเหลือเกิน
ครับ
คาบนั่นคาบนี่ตลอด <laughs>
ข้าไปเรื่อย
เออ คาบไปเรื่อย
เออ
คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวของคุณยายท่านนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะ มิ้วเชื่อว่าดูคลิปลักษณะแบบเนี้ย
ครับ
มันทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะ
อืมอืม
ว่าคนที่เขาลำบาก เขายังฮึดสู้
ใช่
เขาสู้ชีวิต คุณยายท่านนี้หิ้ววุ้นออกมา นั่งขายอยู่ริมทาง คือไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา แล้วคุณยายอายุเยอะพี่ก๊อฟ
อืม
อะไปดูภาพ
ครับ
แล้วเชื่อเลยว่าทุกคนเห็นภาพจะถามเลยว่าคุณยายขายที่ไหน
อืมอืมอืม
อยากจะไปอุดหนุน อยากจะไปช่วย เดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยนะคะ
เป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้ แต่สำหรับฉันเธอมีค่ามากกว่าใคร ในความ
ขายตรงนี้ประจำเหรอ
เพิ่งมาขายได้ประมาณสักเดือนกว่า
อืมอืม
โลกนี้ แต่ฉันเธอนั้นคือโลกทั้งใบ
ทำวุ้นขายตั้งแต่เมื่อไหร่กี่โมงเลยทำเองเหรอ
ทำเองค่ะตั้งแต่ตีห้าครึ่งอ่ะ
อ๋อ
เริ่มทำ
เออเออเออไปรับมะพร้าวอะไรมาจากไหน
มะพร้าวเราสั่งเขาแล้วเขาก็มาส่งเราเพราะเราไม่มีปัญญาที่บอกว่าหัวเข่าเราก็ผ่านี่ไง
เออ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 เป็นอะไรอะครับ
ผ่าสองข้าง เป็นเข่าเสื่อม
เข่าเสื่อม
แล้วมาหกล้มอีกข้างหลังก็เป็นแบบเราไม่ได้ไปหาหมออ่ะ
ขายตรงนี้ประจำเหรอ
เพิ่งมาขายได้ประมาณสักเดือนกว่า
อืมอืมยายจะขายอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหม
อยากจะถ้าเราทำไม่ไหว
ทำวุ้นขายตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่แหละค่ะอยากจะเป็นกำลังใจให้กับคุณยายก็ไปอุดหนุนคุณยายกันได้มิ้วบอกพิกัดก่อนเลย
ครับ บอกมาบอกมา
หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะแล้วบางทีคุณยายก็จะไปอยู่แถวแถวดินแดงอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ฮะ
ใครเจอคุณยายก็ไปอุดหนุนคุณยายได้นะคะคุณยายไม่รับบริจาคนะคะ
ซื้อของดีกว่า
ซื้อของดีกว่าคุณยายทำเองวุ้นมะพร้าวนะคะแต่ก่อนอื่นต้องให้เครดิตคนถ่ายคลิปก่อนที่เขาไปเจอคุณยาย
ครับ
นายวุฒิชาติค่ะบอกว่าวันนั้นน่ะเดินไปซื้อของแล้วบังเอิญเห็นคุณยายนั่งขายวุ้นอยู่ที่ริมทางเท้าหน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยยืนมองอยู่สักพักใหญ่ๆพี่ก๊อฟไม่เห็นมีใครไปช่วยอุดหนุนคุณยาย้เลยเลยตัดสินใจเข้าไปคุยเข้าไปซื้อวุ้นของคุณยายแล้วก็ถามไถ่คุณยายเป็นยังไง
ฮะ โอ
อยู่แถวไหน
ครับ
ขายดีไหมขายประจำตรงไหนเผื่อจะมาอุดหนุนคุณยายอยู่แฟลตแถวแถวดินแดง
อืม
มานั่งขายอยู่ริมทางไม่ได้มีที่ประจำแต่ตอนนี้เหมือนกับไปประจำอยู่หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยแล้วนะคะคุณยายมีปัญหาสุขภาพขาไม่แข็งแรงเดินลำบากแต่คุณยายก็ยังต้องพยายามดิ้นรน
ครับ
ต่อสู้เพื่อที่จะดูแลตัวเองให้ได้
อืม ไม่ย่อท้อนะ
ไม่ย่อท้อจริงๆใครที่กำลังท้อกับชีวิตอยู่
ครับ
ดูคุณยายเป็นตัวอย่างคุณยายสู้ชีวิตมากๆนะคะคุณผู้ชมคะเจ้าของคลิปบอกว่าปกติเนี่ยก็ชอบช่วยเหลือผู้สูงอายุอยู่แล้วแต่ครั้งนี้คนสนใจเยอะเลยคนไปคอมเมนต์กันเยอะเลยโดยเฉพาะน้องๆนักศึกษาที่เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยน้องๆนักศึกษาต้องไปเรียนกันอยู่แล้วบางคนอาจจะไม่ไม่คุ้นไม่ได้เห็นคุณยายแต่พอคลิปนี้แชร์ในโลกออนไลน์น้องๆนักศึกษามาเม้นเพียบเลยบอกเดี๋ยวจะไปอุดหนุน
อืมใช่ อืม ครับ เออ ดีมากน้อง
ไปเป็นกำลังใจให้คุณยายนะคะเจ้าของคลิปให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตอนนี้คุณยายก็จะโทรไปหาตลอดนะเพราะว่าขอเบอร์ติดต่อกันเอาไว้
ฮะ
ก็โทรไปขอบคุณ
โอ้
บอกขอบคุณมากๆเลยที่ถ่ายคลิปนี้แล้วก็เอาไปโพสต์ตอนนี้คนมาอุดหนุนคุณยายเยอะมากโดยเฉพาะน้องๆนักศึกษานะคะนี่คือพลังบวกที่เกิดขึ้นในสื่อโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์ที่บางทีมันสามารถส่งต่อความช่วยเหลือกันได้แบบยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะ
ครับ จริงจริง
ย้ำอีกทีที่หน้ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยคุณวุฒิชาติเขาทำคลิปแบบ สวยเลยเนาะ
เนาะ
มีอะไรเพลง
เออเหมือนมิวสิกวิดีโอ
ใช่ดีเลย
ช่วยกันช่วยกันแล้วก็แถวนั้นน่ะเอาจริงก็มีแบบพวก หอพักอะไรเยอะแยะเลยมาอุดหนุนกัน
ค่ะ นะคะ
คุณยายก็ขายที่นี่แหละยาย
เนอะค่ะอยู่ประจำตรงนั้นเลยจะได้รู้
ขายอยู่ตรงนี้แหละ เนาะ
อืมเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมคะมาดูกิจกรรมที่น่าสนใจตรงนี้กันสักหน่อยนะคะคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาได้ร่วมแสดงพลังแห่งความสามัคคีและความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยแปดปีวันพระราชทานธงไตรรงค์ค่ะซึ่งจัดขึ้นณเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พลเอกสวัสดิ์ทัศนาประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์วุฒิสภาและในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภาเป็นประธานในงานรวมพลคนรักชาติระลึกวีรกรรมทหารกล้าหนึ่งร้อยแปดปีวันพระราชทานธงชาติไทยโดยมีสมาชิกวุฒิสภาอนุกรรมาธิการและที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองคณะผู้บริหารมูลนิธิเจโตวิมุตติและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมงานค่ะ โดยมีพลตำรวจโทเผ่าไทยทองทิวประธานการจัดงานและคณะผู้บริหารเมืองโบราณให้การต้อนรับนะคะสำหรับงานในครั้งนี้นอกจากเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่หกในวันครบรอบหนึ่งร้อยแปดปีวันพระราชทานธงไตรรงค์แล้วยังถือเป็นโอกาสอันดีในการรำลึกถึงวีรกรรมของบรรพชนและทหารกล้าที่ได้สละเลือดเนื้อเพื่อชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ
โดยเมืองโบราณนะครับได้มีการรวบรวมต้นไม้ประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาปลูกในพื้นที่เดียวกันเป็นครั้งแรกฮะเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์ของผืนแผ่นดินไทยและยังได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญครับโดยการรวบรวมธงประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมาโบกสะบัดรวมกันอยู่ในสถานที่เดียวกันนะครับเป็นครั้งแรกของประเทศด้วยฮะเพื่อสะท้อนถึงความเป็นหนึ่งเดียวของคนไทยทั้งชาติและพิธีกางธงชาติผืนใหญ่ที่สุดในโลก โดยงานในครั้งนี้นะครับได้รับความร่วมมืออย่างกว้างขวางจากหลายภาคส่วนเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความภาคภูมิใจและธำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ให้ดำรงอยู่คู่สังคมและประเทศชาติสืบไปครับ
วันนี้เราได้แสดงออกถึงความรักชาตินะครับ โดยเฉพาะสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดในการที่จะยึดเหนี่ยว สถาบันชาติศาสนา นะครับ รวมทั้งประชาชน ให้ประเทศไทย อยู่คงอยู่ต่อไปนะครับสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านเนี่ย ทำงานให้กับประเทศชาติและประชาชนอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะช่วยรักษาเอกราชอธิปไตยและความสงบ นะครับเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยครับ
อืม
อ่าพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ